ฉันลองคิดหาวิธีที่จะหนีจากความตายของตัวเองอีกครั้ง ฉันใช้ความสามารถของฉันมาหยุดสงครามที่ว่านั้นซะดีไหม ถ้าหากไม่มีสงครามระหว่างคารัวกับอาเวล และก็อะไรก็คงเปลี่ยนไปเยอะเลย อย่างแรกเลยคือฉันจะยังมีเบฟลอฟคอยปกป้อง เพราะตระกูลไม่ถูกกวาดล้าง และฉันก็จะไม่ถูกนายพลของอาณาจักรศัตรูอย่างอังคาดฆ่าตายด้วย อีกอย่างถ้าฉันคอยช่วยอังคาดไม่ให้เขาถูกจับกลับไปที่ห้องทดลองแล้วก็จักรวรรดิคารุอาจจะทดลองอาวุธสงครามมนุษย์ไม่สำเร็จก็ได้นางก็เพราะว่าอันคาร์ดเป็นตัวทดลองที่ประสบผลสำเร็จและมีบทบาทสำคัญสุดๆไปเลยยังไงล่ะ ตอนนั้นกุญแจสำคัญคือฉันจะใช้ความสามารถของตัวเองยังไง วิธีเหมาะสมในเวลานี้คิดไม่ออกเลยแฮะ ทำไมถึงมานอนอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ เป็นอะไรหรือเปล่า นี่ฉันนั่งคิดทั้งคืนจนเผลอหลับไปเลยเหรอเนี่ย อ๋อแค่ง่วงนิดหน่อยน่ะ ว่าแต่มีเรื่องอะไร วันนี้ท่านผู้นำตระกูลชวนคุณนุให้ไปร่วมทานมื้อเย็นด้วยกัน ฉันก็เลยมาชวนคุณนุแต่งตัวนะคะ ผู้นำตระกูล ถ้าเป็นผู้นำตระกูลงั้นก็คือโอลัน เบลลอฟท่านพ่อของฉันนะสิ มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ตั้งแต่อยู่ในร่างนี้ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ฉันจะได้พบกับท่านพ่อ แอบกังวลอยู่นิดหน่อยแฮะ ด้วยสมองอันชาญฉลาดนิสัยที่สุดขุมเยือกเย็น และฝีมือทางดาบทุจริตที่แสนยอดเยี่ยมของเขา แต่ว่าเขากลับเป็นตัวละครที่เอาใจใส่ลูกสาวทั้งสองคนของตัวเองมาก กับภาคลับภายนอกที่เยือกเย็นของตัวเองลึกลับ เธอได้เดินเข้ามาทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย แค่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติก็พอ เข้ามาสิฮนาเซีย อะไรเนี่ย ทำไมท่านพ่อถึงยังหนุ่มยังแน่นขนาดนี้กันล่ะฮะ ท่านพ่อแต่งงานกับท่านแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเร็วกว่าคนอื่นนี่นา มารออยู่ก่อนแล้วสินะคะ เย็นไว้ตัวฉัน แต่วันนี้ท่านพ่อไม่มีงานต้องไปทำหรอคะ ไอ มีมันก็มีแหละ แต่พ่อมีของขวัญที่อยากเอาให้ลูก ก็เลยเลือกกำหนดการออกไปก่อนนะ ของขวัญเหรอคะ นี่คือพ่อได้ยินมาจากมาเทล่าแล้วล่ะ ในคาบเรียนคราวนี้ลูกค้นพบแล้วล่ะสิ ว่าตัวเองถนัดในด้านศูนย์เวทมนต์พ่อก็เลยอยากให้ของขวัญแสดงความยินดีสักหน่อย หวังว่าจะถูกใจลูกนะ จากนี้ไปลูกก็ลองคิดถึงอนาคตของตัวเองอย่างจริงจังดูซะละ พ่อจะคอยสนับสนุนอย่างเต็มที่เอง เป็นของขวัญที่คาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ เขาเลื่อนงานออกไปแล้ว แค่เพราะจะเอาของขวัญมาให้ฉันเนี่ยนะ ทั้งๆที่แค่ให้คนเอาไปวางไว้ในห้องฉันก็ได้แท้ๆ เป็นคนที่น่าทึ่งกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ดีใจด้วยนะท่านพี่ ขอบใจนะ คิดคิดดู นี่ก็ใกล้จะถึงงานเต้นรำวันเกิดขององค์ทายาทแล้วนี่นาถ้าสวมสร้อยเส้นนี้ไปงานแล้วก็คงเหมาะสุดๆ เดี๋ยวนะ งานเต้นรำวันเกิดขององค์ทายาทงั้นเหรอ งานเต้นรำวันเกิดขององค์ทายาทคือสนามที่ที่นักเซลและพระเอกจะได้พบกันเป็นครั้งแรกพระเอกคนนั้นก็คือ องค์ทายาทโนแฮนดีเฟนอาเวล ขออภัยเพราะมันสะกดยากเกินไป เป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนที่มีความรู้สึกดีต่อกัน ตั้งแต่ที่ทั้งคู่ได้พบกันครั้งแรก แล้วก็ตกหลุมรักกันในตอนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แน่นอนว่าฮานาเซียก็รับบทตัวร้ายที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อแยกทั้งคู่ออกจากกัน แต่ถ้าฉันหันมาสนับสนุนความรักของพวกตัวเอกแทนล่ะ ถ้าฉันไม่พยายามแยกทั้งคู่ออกจากกัน อย่างน้อยๆ ฉันก็น่าจะลดอัตราเสียตายของตัวเองได้ล็อกเซีย ฉันให้ยืมสร้อยเส้นนี้เอาไหมเอ๊ะฉันแค่บอกว่ามันน่าจะเข้ากับพี่เฉยๆเอง ไม่ได้หมายความว่าอยากใส่สักหน่อย เรื่องนั้นฉันรู้ แค่คิดว่าถ้าเธอใส่สร้อยเส้นนี้ไปงานเต้นรำก็น่าจะเหมาะดี ตัวร้ายอย่างฉันขอเรื่องสงบตอนที่ 6ตั้งแต่อ่านเรื่องนี้มามันแปลกๆถ้าใครรู้จะรู้สึกดีว่ามันแปลกๆมันจะข้ามบทไปเลยต่อตอนที่ 6 ตั้งแต่ที่โดนจับได้เรื่องตัวตนที่แท้จริง ฉันก็หาโอกาสที่จะหนีออกจากตระกูลเบลอฟอยู่ตลอด พวกคนที่จักรวรรดิคารัวส่งมาตามล่าฉันไม่สามารถบุกเข้ามาในอาณาจักรของเบลอฟซึ่งเป็นชนชั้นสูงในอาเวลได้ ที่ตอนนี้ฉันนี้อยู่ที่นี่ต่อ ก็เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยก็เท่านั้น เมื่อกำหนดจุดหมายปลายทางที่จะปลอดภัย และรวบรวมเงินทุกที่จะจำเป็นในการเดินทางได้แล้ว ฉันก็จะหาโอกาสเหมาะๆออกไปจากที่นี่มาอดทนจนกว่าจะถึงตอนนั้นเถอะ ตอนนั้นอังคารก็เดินอยู่ เฮ้ย นี่มันใครเนี่ยพ่อไปเป็นคนรับใช้แล้ว ดูดีเลยนี่หว่าถ้าทันในตอนนี้คงไม่มีคิดจะทักทายพวกฉันแล้วละมั้ง พวกคนที่เคยใช้ห้องเดียวกัน ไอ้คนอวดดี ถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเจ้านายจะทำยังไงเล่าก็ลองฟ้องดูดิไอ้อ่อนเลยพ่อจะทุบกระบาลให้แยกเป็นสองแฉกเลยคอยดู ที่หลังถ้าจะทำเรื่องแบบนี้ก็ช่วยบอกกันล่วงหน้าหน่อยสิครับเสื้อผ้าสกปรกไปหมดแล้ว ฮะ ไอจุดๆๆนี่ พอได้ใส่ชุดแบบนั้น ก็คิดว่าตัวเองเป็นคนชั้นสูงขึ้นมาเลยหรือไงพวกมันน่าคิดว่าตัวเองจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นสิ อีกเดี๋ยวแกก็โดนเขาเชือดหัวทิ้งแล้วโว้ย นายนะเหมือนกับระเบิดเวลาเครื่องที่ถ้าอารมณ์พลุ่นพล่านอย่างรุนแรงขึ้นมาก็ จะเผาทุกอย่างที่อยู่รอบๆให้ไหม้เป็นตอตะโกได้ในชั่วพริบตาเลย แค่ฉันใช้พลังก็ฆ่าคนหนึ่งคนได้แบบสบายสบาย
แต่ปัญหาคือตอนนี้ฉันยังไม่สามารถควบคุมพลังนั้นได้น่ะสิ
ถ้าได้ปลดปล่อยพลังออกไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็จะหยุดไม่ได้จนกว่าจะได้ทำลายทุกสิ่งที่เห็นอยู่ตลอดตรงหน้าได้ราบเป็นหน้ากอง ถึงฉันจะไม่โกรธด้วยเรื่องแค่นี้ก็เถอะ แต่ว่าถ้าแค่ฉันไปบอกตอนไหนเหรอ ว่าจะทิ้งอ่างคาคุณหนูพอดีว่ามีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการหัก ฉันก็เลยมาหานาย แต่ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะได้ชมภาพสนุกแบบนี้ซะได้ เจ้านายคือว่าต้องขออภัยด้วยครับ นายก็รีบขอโทษเขาสิ ค่ะ ขออภัยครับ คนที่พวกนายควรขอโทษคืออันคาตั้งหาก เขาบาดเจ็บเพราะนายโยนของใส่เขานะคะ ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายนายนะ แค่โมโหไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ ขอเตือนไว้ก่อนนะ ว่าฉันไม่ใช่คนที่ใจดีขนาดนั้น ถ้ากล้ามาแตะต้องคนของฉันอีก แม้แต่ครั้งเดียวก็เตรียมใจเอาไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม ครับเจ้านาย รีบๆสไลด์ตัวก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจซะไป ค่ะ ขอบคุณครับ ฉันต้องหุบเอาไว้ แผลเป็นไงบ้าง เจ็บมากไหม ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกครับ ไม่ใช่ที่ไหนกัน เหมือนเมื่อกี้ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเลยหรือไงตัวร้ายอย่างฉันขออยู่อย่างสงบรอดูตอนที่ 7 กับ 8 นะคะ ถ้าใครอยากดูต่ออย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งมาให้ด้วยนะคะจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วย